วันนี้อาจจะห่อเกี๊ยวกุ้งจะเป็น2แบบนะคะ ใช้น้ำนะคะ นี่เราจะห่อเป็นลูกสามเหลี่ยมเนาะ นะคะ ได้มาละ1อัน ส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะอันที่จะได้ไส้เกี๊ยวเยอะๆคุณผู้ชมก็ห่อแค่ในรูปแบบสามเหลี่ยมก็พอเพราะว่าถ้าเป็นในรูปแบบที่2เนี่ยเราจะใส่ไส้เกี๊ยวเนี่ยเยอะไม่ได้นะคะ เป็นอย่างนี้ก่อนนะคะเสร็จแล้วก็พลิก จับชุบ มันแบบนี้นะคะ ก็จะได้อย่างนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาลวกเกี๊ยวกันนะคะ ใส่ประมาณ10ตัวนะคะ จะเห็นว่าตอนนี้เกี๊ยวเริ่มลอยขึ้นมาบนผิวหน้าของน้ำต้มแล้วนะคะ คุณผู้ชมรอไปอีกสักประมาณ 2-3 นาทีนะคะแล้วค่อยตักเกี๊ยวออกมาไม่งั้นพอมันลอยขึ้นมาแล้วตักออกมาเลยเนี่ยเนื้อเกี๊ยวข้างในเนี่ยมันจะยังไม่สุกนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำซอสเปรี้ยวกันนะคะ ทีนี้แล้วก็มาปรุงเกี๊ยวกุ้งซอสเปรี้ยวกันนะคะ อันนี้เกี๊ยวที่เราลวกเสร็จเมื่อกี้นะคะ ซอสเปรี้ยวคุณผู้ชมจะใส่ไปเท่าไหร่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลย ใส่แค่นิดเดียวไม่ต้องเยอะเพราะเดี๋ยวมันเปรี้ยวมากนะคะ หลังจากนั้นก็โรยต้นหอมไปเลยเทียมนะคะ กระเทียมเนี่ยพอดีอ๋อยเจียวกับกระทะเหล็ก มันก็เลยแบบว่าเป็นก้อนอย่างนี้แต่มันกรอบมากเลยนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คืออันนี้นะคะ น้ำมันพริกลายู ลงไป จิ๊บโรยหน้าไปเลย ถ้าชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะคะ ไม่ชอบก็ ใส่นิดเดียว พอให้มันมีกลิ่นพอนะคะ นี่ได้แล้ว ชุบ อันเนี้ยพอคุณผู้ชมคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็รับประทานได้เลย หน้าตาแบบนี้คุณผู้ชมอาจจะคุ้นๆ ถ้าใครเคยไปทานร้านเสี่ยวหลงเปานะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาจะมีเมนูหนึ่งก็คือเกี๊ยวกุ้งซอสเปรี้ยว อ๋อยทานแล้วอ๋อยชอบเมนูนี้มากอ๋อยก็เลยลองมาประยุกต์แล้วก็ทำดู ถ้าไงใครชอบทานเมนูนี้เนี่ยอย่าลืมลองทำทานเองนะคะ